และขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพ ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ ในเช้าวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยสมณศรัทธา ท่านพระครูบาสาครอธิสุขาโพธิ เป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ห้าพัน บาท คุณปิยวดีวงศ์ภักดี เป็นเจ้าภาพภัตตาหาร หนึ่งพัน บาท คุณวรัชยา ท่านอาจารย์วรัชยาฉิมเรือง ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร หนึ่งร้อย บาท คุณแสงสาวันนะ พร้อมครอบครัวแม่เฒ่าอ่อนวันนะ <coughs> ขออุทิศส่วนกุศลนี้ไปถึงคุณพ่อยา วันนะ เป็นปัจจัย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท คุณปริยวรรณวงสุริยะ คุณปริยพัฒน์วงสุริยะ คุณวรวรรณวงมงคล คุณลักษมีลอยทับเลิศ รวมปัจจัยเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร สองร้อย บาท คุณธีรพงษ์ธำรงเศรษฐกุล ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร หนึ่งร้อย บาท คุณสมพิษกินเอม ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ห้าร้อย บาท คุณแม่เจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร สามพัน บาทครับ คุณพรพัฒน์เจริญธนโยธิน ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ห้าร้อยยี่สิบ บาท คุณแม่ประณีปันสุวรรณ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ อุทิศส่วนกุศลถึงคุณพ่ออุยโมะ คุณแม่อุยเอ้ยปันสุวรรณ และญาติธรรมที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นปัจจัย หนึ่งร้อย บาท คุณประสานคุณนฤมลพร้อมครอบครัว เป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว ถวายพระคุณเจ้า และคณะผู้ปฏิบัติธรรมครับ คุณพ่อสิริธีรถา คุณแม่ทองสาธีรถา คุณสุวิทย์ธีรถา เด็กชายคณิตธีรถา คุณพ่อเสาสิทธิศักดิ์ คุณแม่หยกสิทธิศักดิ์ ปู่กับย่า โดย นางสนิทสิทธิศักดิ์พร้อมลูกหลาน ร่วมเป็นเจ้าภาพ เป็นปัจจัย สองร้อย บาทครับ คุณพ่อสวัสดิ์มนทิมา คุณแม่ยุพาทองสนิท เด็กชายศักดิ์สิทธิ์มนทิมา เด็กหญิงพร นิพาพิรารามพร้อมครอบครัว ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะครับ คุณพัชรีเขียวสะอาด ทำบุญเป็นปัจจัย สองร้อย บาท อุทิศส่วนกุศลถึงคุณ นิฤมลอมรี คุณตั้งเขียวสะอาดครับ ครอบครัวจงทวีผล ครอบครัวยิ่งสิทธิสวัสดิ์ ครอบครัวเรืองจามรพงศ์ ครอบครัวเมธีอัมพร ร่วมถวายปัจจัยภัตตาหาร เป็นปัจจัย สามพัน บาทครับ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารและน้ำปานะอื่นๆ เป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาท โดยคุณสายพินชมิตร คุณพุทธชงเจริญนิธิโชติ คุณสุวรรณีพิมประภากร คุณช่อเพชรพันธุพงศ์ คุณพัชรี คุณไก่และคุณแม่ชีสรันพัฒน์วรกำพลรัตน์ร่วมบุญทุกอย่างครับคุณสิริพรถาวรสถาวรวิจิตร คุณสิริพรสถาวรวิจิตรร่วมบูชาดวงประทีปถวาย อาจาริยบูชาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมในวันครบรอบมรณกาลวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยหก ดวงครับขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านทุกคนอีกหนึ่งครั้งครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วันนี้เราท่านทั้งหลาย เดินทางมา เหลือเวลาไม่ถึงสิบวัน ในการที่จะได้ อยู่ ประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาในหลักสูตรการทำสมาธิเข้ม แล้วก็ เมื่อวาน ทางคณะต้องขออภัยช่วงนี้กำลัง วุ่นวุ่นวายๆอยู่กับการเตรียมงานลักขีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม แล้วก็ งานการสอบอาจาริยศาสมาธิของ คณะคณาจารย์พระคุณเจ้าคือด้วยความที่ นักศึกษาเรา อยู่ทั่วประเทศ ก็เลยเป็นความวุ่นวายหลายเรื่องหลายราวครับฉะนั้นแต่จะตั้งใจว่าอยากจะสร้างครู ไว้ถวายงานสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่ออันช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่หลายเรื่องแต่ว่า <coughs> เมื่อวานมีการได้รับการแจ้งมาว่า คณะ ศรีลังกา ทั้ง แม่ชีทั้ง ภิกษุณีนะมีภิกษุณีมาด้วยนะ มีภิกษุณีมาด้วยแล้วก็ทั้ง ผู้พี่เลี้ยงผู้สมทบจำนวนห้าสิบกว่าท่าน แล้วก็ตอนนี้คณะแม่ชีไทยสมทบ รวมๆแล้วเกือบแปดสิบท่าน กังวลอยู่เรื่องเดียวเรื่องที่นอนนี่แหละ ครับซึ่ง <coughs> พอตั้งใจว่าห้าสิบตอนนี้มีแปดสิบตั้งใจว่ามีหนึ่งร้อยสามสิบตอนนี้จะสองร้อย ครับไม่ห่วงอย่างอื่นพอเวลาที่ท่านทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติอยู่ด้วย กังวลเรื่องเดียวคือจะนอนไหนไอ้เรื่องกินไหนไม่มีปัญหาครับ ครับบางท่านว่าค่ำไหนก็นอนไหนเออใช่ ถ้าค่ำไหนนอนนั้นเนี่ยมีปัญหาแล้ว ครับค่ำไหนก็นอนไหนแต่ใจหนึ่งก็คือทุกท่านทุกคนมาตั้งใจปรารถนาในการมาประพฤติปฏิบัติคนมีธรรมอยู่ในใจอยู่ไหนก็สุขนะคนในใจไม่มีธรรมแม้จะอยู่บน สวรรค์ชั้นที่เจ็ดก็ยังทุกข์อยู่ ฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพอตั้งใจจะมาประพฤติปฏิบัติ เราก็น้อมใจลงอยู่อยู่ง่ายๆกินง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆเพราะชีวิตเราก็ถือว่าทำไมหลวงพ่อถึงพาพวกเราออกธุดงค์ การไปธุดงค์เนี่ยท่านว่าให้ไปอยู่ง่ายไปกินง่ายไม่ต้องปรารถนาอะไร พอปรารถนาอะไรมันก็ไม่ได้มันอยู่กลางป่า ฉะนั้นการมาอยู่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมก็พูดได้เต็มปากว่าท่านจะปรารถนาอะไร ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ว่าปรารถนาอะไรก็ได้นะปรารถนาอะไรก็ไม่ได้เพราะด้วยความที่ เรามาฝึกหัดขัดเกลาในความอยู่ง่ายกินง่ายเป็นคนง่ายนะ ทำใจของเราให้ง่ายๆฉะนั้นพอเริ่มมีการประพฤติปฏิบัติมาก็มี คณะสงฆ์ศรีลังกามาคณะ ผู้หญิงศรีลังกาว่าผู้ชายปฏิบัติได้อย่างเดียวหรือสมาธิหลวงพ่อวิริยังนี่ ก็เลยรวมตัวกันมาพอเห็นโยมผู้หญิงมาภิกษุณีก็มา มาเสร็จมาถามว่าต้องทำอะไรต้องมีอะไรไหมอาตมาว่าไม่ต้องมีอะไรตั้งใจมาปฏิบัติก็พอ ครับไม่ต้องทำกิจไม่ไม่ไม่บิณฑบาตไม่อะไรเพราะว่าเหตุผลคือถ้ามาแล้วก็อยากให้ตั้งใจปฏิบัติสะสมพลังจิตช่วงเช้าๆด้วยกลางวันด้วยเย็นด้วยให้ได้มีโอกาสมาสะสมให้ได้มากที่สุดก็เลยของดครับในส่วนของการบิณฑบาตของฝ่ายภิกษุณีด้วยของฝ่ายแม่ชีด้วยฉะนั้นจริงๆแล้วนะในแม่อายนี่ก็มีแม่ชีบิณฑบาตนะ มีแม่ชีบิณฑบาตแต่ว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอจะเอ่อ ต้องขอแจ้งก่อนว่า <coughs> ทางคณะสงฆ์ก็เราตั้งใจว่าเราจะมาประพฤติปฏิบัตินะครับ มันพระท่านก็รายงานมาเสนอมาหลายรอบว่าอาจารย์จะให้แม่ชีใช้บาตรหรือว่าจะให้แม่ชีใช้ชามใหญ่เหมือนเดิมครับอาตมาว่าใช้ชามเหมือนเดิมหลักข้อวัดปฏิบัติแม่ชีวัดป่าเป็นอย่างนั้นครับแม่ชีวัดป่านี่ ใช้เขาเรียกชามอ่างอย่างที่โยมใช้กันเนี่ยเขาเรียกชามอ่างเพราะมันเป็นชามที่ขนาดเท่าอ่างนะ ท่านครูบาอาจารย์วัดป่าเรียกว่าชามอ่าง ข้างบนใส่สีขาวนะเสื้อขาวผ้าถุงดำ ผ้าถุงดำแม่ชีวัดป่าเป็นอย่างนั้นฉะนั้นก็ถือว่าพวกเราก็ยังถือข้อวัดปฏิบัติของแม่ชีใน ดำริครูบาอาจารย์เป็นแม่ชีวัดป่าพวกเราก็เลยใช้ชามอ่างกันครับลำดับนี้จะได้เจริญพรคณะศรัทธาลงพิจารณาภัตตาหารขอเจริญพรครับ ท่านผู้ปฏิบัติธรรมพิจารณาภัตตาหารครับ ฉะนั้นก็เป็นความตื่นเต้นดีเหมือนกัน ตั้งใจในความตั้งใจว่าอยากจะมีวัด เรายืนยันพื้นฐานว่าสมาธิของหลวงพ่อวิริยังใครใครก็ทำได้ วันก่อนไปเรียนหลวงพ่อท่านเจ้าคณะภาค ท่านเจ้าคุณพระเทพ วชิราธิบดีท่านว่าเออแกคิดยังไงถึงมีแม่ถึงมีภิกษุณีมาปฏิบัติอยู่ด้วยครับมันจะต้องทานกระแสหลายเรื่องนะไพโรจน์นะ ตัวอาตมาภาพเรียนหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านไปว่าผมเชื่อว่าสมาธิของหลวงพ่อวิริยังใครๆก็ทำได้ พอเป็นภิกษุณีมาเป็นแม่ชีมาเป็นพระคุณเจ้านิกายไหนมุมใดมาผมยินดีต้อนรับหมดเพราะผมเชื่อว่าทุกคนสามารถปฏิบัติสมาธิได้ ในความตั้งใจสร้างวัดก็อยากให้มีคนมาเดินจงกรมทำสมาธิภาวนา พอเราเรียกกันเล่นๆว่าวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมนี่เป็นวัดอุดมการณ์ไม่ใช่วัดพิธีการ จึงไม่ค่อยมีพิธีอะไรในที่นี่ที่เป็นพิธีกรรมพิธีการแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอุดมการณ์พระมารวมตัวกันแล้วก็ทำงานถวายพระศาสนาฉะนั้นที่นี่ก็จะปรากฏมีหมู่คณะพระสงฆ์หลายๆนิกายหลายๆประเทศหรือสิ่งที่เคยเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นศรัทธาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ย ศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยน้ำเย็นพี่น้องตำบลท่าตอนพี่น้องแม่อายเนี่ยพูดได้เต็มปากว่ามาทำบุญวัดนี้เราเราได้ตักบาตรพระทุกนิกายในโลกเนี้ย ภิกษุด้วยภิกษุณีด้วยแม่ชีด้วยครับเป็นนิกายใดๆท่านก็มารับบาตรพวกเราหมดแล้วครับทั้งครูบาอาจารย์ฝ่ายมหายานครูบาอาจารย์ฝ่ายวัชรยานครูบาอาจารย์ฝ่ายเถรวาททั้งแม่ชีทั้งภิกษุณี ครับ ก็มาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราเมื่อท่านทั้งหลายมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติพวกเราก็มีหน้าที่สนับสนุนดูแลเพราะแต่ละการปฏิบัตินั้นล้วนแต่เป็น หนทางของความดับทุกข์เป็นหนทางในวัฏสงสารของทุกๆคนสิ่งนี้ใครทำคนนั้นได้ใครไม่ทำคนนั้นไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านว่า ใจของคนเราเนี่ยมันเหมือนกับน้ำนั่นแหละพอมันมี อารมณ์เข้ามาแทรกอยู่ในในใจมันเหมือนน้ำที่ขุ่น ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย พอเราทำความสะอาดน้ำให้มันใสขึ้นข้างล่างมันมีหอยโข่งมันมีปูมีปลา มีพืชน้ำมีอะไรก็ตามอยู่ข้างล่างเราเห็นหมด ในการปฏิบัติสมาธิเราก็จะเห็นอะไรแปลกๆในวันที่น้ำมันขุ่นเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากน้ำ แต่พอเราละละอารมณ์ออกได้น้ำมันเริ่มใสขึ้นจิตของเราเริ่มชัดขึ้นเราจะเห็นส่วนนั้นชัดขึ้นเห็นส่วนนี้ชัดขึ้นเห็นการ ปฏิกิริยาในใจเราชัดขึ้นแสดงว่าน้ำในใจเราคือน้ำใจเราเนี่ยเริ่มใสแล้ว นั้นเป็นปรากฏการณ์ว่า <coughs> หลายๆคนหลายๆท่านที่มาประพฤติปฏิบัติเมื่อเห็นแล้วก็บอกต่อ มาบอกต่อก็จึงกลายมาเป็นงานนานาชาติในปัจจุบันนี้ครับเมื่อวานหลวงพ่อท่านพระหลวงพ่ออารันเขมกาโรโทรมานิมนต์ ไปแสดงธรรมฉลองพระบรมสารีริกธาตุที่มุกดาหาร จริงๆท่านว่าพระธาตุองค์นี้อาจารย์ไพโรจน์เป็นเป็นผู้อัญเชิญมา ครับวันวันนี้งานจากงานวัดกลายเป็นงานประจำจังหวัดแล้วอยากจะขอนิมนต์ท่านอาจารย์ไพโรจน์ไป แสดงธรรมฉลอง พระอังคุลีธาตุที่เดินทางมาที่ที่รับมาจากประเทศศรีลังกา ก็เลยถามกราบเรียนถามท่านว่า วัน วันไหนครับหลวงพ่อท่านว่าวันที่สิบเก้ามกราคม โอ้งานใหญ่เลยที่นี่เพราะว่า ช่วงนั้นใกล้ๆกันน่ะวันที่ยี่สิบสามมกราคมต้องไปปรากฏตัวที่เมืองแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียไปร่วมงาน ปลูกพัทธสีมา วัดวัดธรรมทโร ซึ่งมันเป็นเวลากระชั้นกันไม่รู้จะไปงานไหนก่อนงานนี้ก็สำคัญงานนั้นก็สำคัญคันจะบอกว่านิมนต์รูปอื่นได้ไหมครับท่านว่ารูปอื่นก็ไม่ใช่ตัวต้นเหตุท่านว่าอย่างนั้น ตอนนี้ ก็เลยเป็นหลายๆเรื่องแต่หลวงพ่อท่านฝากเมื่อวานท่านฝากเรื่องหนึ่งว่า ถ้าเป็นไปได้ความปรารถนาใหญ่ของหลวงพ่อก็คือการเผยแผ่งานพระศาสนาไปที่ประเทศเยอรมนีท่านว่าถ้าไพโรจน์ทำเยอรมนีได้ผมจะนับถือไพโรจน์มากเลยหลวงพ่อยังไม่รู้จักยานิก หลวงพ่อยังไม่รู้จักยานิก ยานิกนี่เป็น <coughs> เป็นบุรุษพยาบาลคนเยอรมนี ถามเรื่องจะบวช บอกว่าถ้าจะบวชเนี่ยถ้าท่องขานนาคไม่ได้พวกเราไม่ให้บวชนะ ก็ส่งคำขานนาคไปให้กันยานิกขึ้นเครื่องมา ปิดเครื่องแต่เซฟหน้าจอไว้ ท่องตั้งแต่เยอรมนีถึงเมืองไทย บินมาถึงเมืองไทยบ่ายสามโมงหลวงพ่อพระเทพวัชรกิติท่านถามว่า ได้ยินว่าจะมีพระมีคนจะมาบวชจาก เยอรมนีเพิ่มแล้วท่านไพโรจน์ครับผมหลวงพ่อเอ้า แล้วเขาจะมาทันไหมเนี่ยตอนนี้บ่ายสามโมงเขามาทันครับหลวงพ่อเพราะเขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับตอนนี้พระเราเหลือบวชอยู่ประมาณสิบกว่ารูปน่าจะทันครับหลวงพ่อ ครับพอมาถึงนั่งรถมาถึงวัดธรรมมงคลตอนบ่ายสี่โมงเย็นจับโกนหัวเลย โกนหัวแล้วท่านก็ยังถามอีกว่าเขาจะขานนาคได้ไหมไพโรจน์ผมว่าได้นะหลวงพ่อเขาซ้อมมาดีซ้อมตั้งแต่เยอรมันถึงเมืองไทยเลย ท่านก็ พอโกนผมเสร็จใส่เปลี่ยนชุดนาคเสร็จอุ้มบาตรขึ้นไปเลยท่านถามว่า Can you test ช่วยช่วยทดสอบดูหน่อยได้ไหมนะช่วยทดสอบได้ไหม ยานิกบอกคลองผ้าไตรขึ้นแล้วบอกว่าเอซาฮัมบันเตสุจิราปรินิบุตัมปีท่านบอกบวชพระให้เลยนะไพโรจน์ท่านว่า ยานิกก็มาบวชอยู่กับเราปฏิบัติเมื่อหลักสูตร ครุสาสมาธินานาชาติเมื่อปีที่แล้ววันนี้ยานิกกลับไปตั้งสำนักสอนสมาธิหลวงพ่อวิริยัง ที่เยอรมนีได้ยานิกคนเดียวเท่าได้เยอรมันทั้งประเทศปีปีนี้ ครับ คือที่ดีใจที่สุดคือหลวงพ่อปรารถนาเหลือเกินหลวงปู่มั่นปรารถนาเหลือเกินว่าวิริยังถ้าเธอจะทำให้สมาธิเธอขจรกระจายเนี่ยเธอต้องเริ่มจากเยอรมนี ครับ ทั้งตลอดเวลาที่หลวงพ่อท่านเผยแผ่ท่านก็ไปทำงานที่แคนาดาจนไม่มีเวลาว่างไปเยอรมนีพอได้ยินว่ามีบุรุษพยาบาลเยอรมนีเด็กน้อยเพิ่งอายุยี่สิบสี่ปี มาเมืองไทยเพราะคำว่าอยากหาความหมายของชีวิต น้อยนักน้อยหนานะคนอายุยี่สิบสี่ปีหาความหมายของชีวิตแต่พอยานิกมาก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติอาจารย์ปีนี้ผมมายังไม่เต็มใจผมเลยปีหน้าผมขอมาใหม่ได้ไหมได้มาเลย ยานิกก็ไปเปิดศูนย์สมาธิเถื่อนอยู่ <laughs> อยู่ที่เยอรมนีคือพอได้บอกได้สอนหมู่คณะได้เดินจงกรมได้ทำสมาธิภาวนาแกก็บอกว่าเนี่ยวิธีการเนี่ยอาจารย์ฉันเป็นคนสอนมานะชื่อหลวงพ่อวิริยังอยู่เมืองไทยครับก็ไปสอนหมู่คณะทาง เยอรมนีทำสมาธิภาวนากันอยู่ฉะนั้น <coughs> งานก็ค่อยๆขยับขยายแล้วก็เกิดความตื่นเต้นแต่ละครั้งที่มีคณะสงฆ์คณะคนต่างชาติที่ชาวต่างชาติที่เดินทางมาประพฤติปฏิบัติกับพวกเราฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวง เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทตลอดจนคณะสงฆ์ทุกๆรูปที่ช่วยกันสร้างสรรค์งานมาจนเป็นความปรากฏแม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่พวกเราก็เริ่มจากงานเล็กๆไม่ใช่งานใหญ่ หลวงพ่อท่านเรียกว่ามันเป็นงานมหกรรมนะแต่งานมหกรรมของเราเนี่ยค่อยๆขยายตัวอย่างนี้เราก็ชื่นใจดีใจว่าความพยายามของเราทุกคนล้วนมีผลครับ ก็ลำดับนี้ก็คงท่านทั้งหลายรับ ภัตตาหารเสร็จแล้วก็คงจะได้รับพรเลยแล้วกันนะครับเพื่อเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วอย่างนั้นทั้งทั้งหลายขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนออกตนพุทธบริษัทตั้งใจรับพรครับ รัตนัตยานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรจงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวาหาปุรา
ปริ
ปุเรนติสังกรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
อุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ
สัมเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะธามณิโชติระโส
ยะถา
สัมบิติโยวิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมบิติโยวิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตารายโย
สุขีทีขายุโกภวะ
สัมบิติโยวิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตารายโย
สุขีทีขายุโกภวะ
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ภาลังอายุโดภระโดดีโร
วันนาโดปฏิบานาโดสุกัสสันดาตเมธาวีสุขังโสอจิกัจจติอายุงดัตวาบรังวันนางสุขันจะปฏิบานาโดดีคายุยาสวาโหติ
ยะทายะทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุบาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุบาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาสังฆานุบาเวนะสดาโสติภาวันตุเตปฏิสังขโยนิโสปินดา
ปตัง
ปฏิเสวามิเนวดวายนามาทายนามันดนายนาวิบุสนายายาวาเดวาอิมาสกายาสักดิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุกาหายาอิติปุรานันจเวดานังปฏิหังคามินาวันจเวดานังนาอุปเดสามิยาตราจเมบาวิสติอานาวจตาจภาสุวิหารโรจาติ
สัม
เบสัตตาสันดาโหนตุ
อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญชทะภัตตาหารทั้งปวง อันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุครับลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังเซนทโรนะครับขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพออกตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านที่เดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าในเช้าวันนี้ทุกๆท่านครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารในโอกาสนี้แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับได้ร่วมกันพิจารณาอาหารได้ในโอกาสนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
แล้วกิจกรรมจักโมง งานสังคมแล้วก็
บ่ายครับ สี่โมง สี่โมงครึ่งโดยประมาณ
<laughs>